สี
จ๋า
เป็นเหี้ยอะไรกูจะเสร็จไหมเนี่ย
ก็พี่เรียกสิเนี่ย
กูเรียกมึงที่ไหนแล้วกูจะเปิดใบสี ถ้าเรียกสีมึงต้องเรียกอีสี
อ๋อ พระศรีไม่รู้ โอ้โหไปทะเลาะกับเมียที่บ้านนี่จ๊ะอย่ามาทะเลาะกันที่นี่
มันขัดคอ ที่หายจ๋าก็เสียงหวานเชียว
ไม่รู้
แล้วมึงบีบยังนมมึงบีบทำเหี้ยอะไรอวดหน้าง่าย
แหล่สอนนาคหน่อยพี่
เดี๋ยวจะถีบให้ฟัง
แหล่สอนนาคเพราะ
แหล่ตอนแล้วเหรอ
แหล่เลยจ้าเลย
จะขอ สาธุ ยก บรรยาย จำเอาไว้ เพราะนาคจา วันพรุ่งนี้เข้าบรรพชา จงจำไว้ว่าทอง ให้คืนใจมึงเป็นที่อะไรเลยเสีย เป็นอะไรเนี่ย กูแหล่ไม่ต้องเต้น มึงอยู่เฉยๆแหล่พันมึงมาทำเหี้ยอะไรวะ
จะได้คุ้มดีเหมือนกันนะ
คลึ้มไม่ได้มันพาระแวง ชิบหายกระโปรงจะครอบหัวกูแล้ว
แหมเมียหมอมาให้กำลังใจไม่ชอบอีก
แล้วเห็นรูปร่างมันเดินพาวังเวงด้วย
มามีประโยชน์อะไรบ้างปะเนี่ยเมียหมอเนี่ย
ฮะ หายเลยอยู่ข้างเมนเนี่ยกูกลัวไหมเนี่ย ขอสาธุ ยก บรรยาย จำเอาไว้ พอนาคจาง วันพรุ่งนี้จะเข้าบรรพชา จำไว้ว่า ให้คืนใจเกิดมาเป็นชาย ในชาตินี้ทำความดี ของลูกผู้ชายคือบวชให้แม่อย่าผันแปรเปลี่ยนไป เป็นลูกผู้ชายในศาสนาให้ยกตัวอย่าง สมเด็จ อย่าได้เข็ดฟังเจรจา ให้น่าจดจำคำบรรยาย มายังไง วันนี้นะ สีน้องพี่ดูสิมันเมาไหม จำเอาไว้โอ้มันไม่ได้เอามา
ไม่ได้กิน
คงไม่สะดวกเกินนำนาคเอ่ยฟังเฉลยฟังหัวใจ เอ๊ะไม่ได้เมามันทำไมอ้วกแตก กูนึกแปลกวันไหน เอาลา ให้ดูเขาไว้มึงอย่าได้ขาดสายตา ไอ้ยอดมันมา มันคงจะเมา มันกินอะไร ที่อยู่ในขวด นี่มันกำลังดวด หัวกินเหล้า มันเมาที่ไร ใจของเรา ไปไหนเล่า ไม่เข้าใจ พอนาคต้องฟังมันมา แล้ว นาคอย่างแล้วมีเรื่อง
ปวดอีกแล้ว
จะไป มันมาหาหมอด้วยเหตุอะไร กูสงสัยมันมาหากู มันนั่งข้าง ระวังไว้ เมาเห็นไหมหงายท้อง
นี่ สีปวดเยี่ยว
มึงไม่ต้องไปเยี่ยวเลยมึงนั่งเพื่อนกูก่อนเวท จะทำวันหน้า ในวันพรุ่งนี้ฟังให้ดีและมันกินละลายไว้กู วันดังคำเจ้า ยังไง
นี่
มือไม่ไหวเอาตีนสะกิดหมอมา
สีปวดเยี่ยว
อะไร
ปวดเยี่ยว
เยี่ยวอยู่นี่ไม่ต้องไป เยี่ยวให้นะเยี่ยวที่นี่เป็นเพื่อนกูด้วย โชคดี ใช้ตีนสะกิด เอ๊ะมันคิดโอ้โหครับ
อะไร อะไร
เดี๋ยว
มองไหม
อะไร
มองไหม
เปล่าก็ดูพี่ยอด ต่อยหมอทำมา
ก็มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
ผมร้องไประแวงไป
ระแวงอะไรอ่ะก็บอกแล้วทำของทำขวัญจะทำให้มันดีงานมงคลเนี่ยมึงร้องอะไรไม่เหมือนคนเมาเลย
เปล่าผมไม่ได้เมาพี่ยอดนะเมา
กูไม่เมา กูแค่กึ่มกึ่ม
กึ่มเฮียกินเป็นข ช
พี่
อะไร
ตีเยี่ยวแล้ว
เอาชิบหายนั่งเยี่ยวรถ กูถึงว่าน้ำไหลมาที่กู
เอา
เดี๋ยวสิ
เหล้ากูไปไหนเหล้ากูอะ
อะไร ฮะ
เหล้ากูไปไหน
นี่พี่ยอด
มึงขโมยแต่เด็กกูวางไว้ตรงเนี้ยเอาของกูไปทำไม
ไม่ได้วางตรงนี้วางไว้ตรงนี้
มึงยังตายยังไงก็กูวางไว้ตรงเนี้ยแม็กเนี่ยใครเอาของกูไปไหนแล้ว
อีตีเหี้ยมึงหยิบเหล้าเข้ามาทำไม มึงหยิบเหล้าเข้ามาทำไม
อย่าย้ายดิเดี๋ยวกูก็งงว่ากูวางไว้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่ยอดหาไม่เจอเขาจะเอาที่ไหนกินทิพหายจะเตะ
ใคร
มึงอะ
สีเหรอ อ้าว เอาที่สบายใจเลยแล้วกัน
ทีหลังเนี่ยยุ่งดิก็วางไว้แค่นี้
อย่ายุ่งกับเหล้าเขาพี่ยอดเขาวางตรงไหนอยู่ตรงนั้น
จะได้หาเจอ
พี่ยอดบอกเลิก
เอาไปไหนกันเนี่ย
นี่ ไอ้จิ๊บหาจะต่อยจะกูเนี่ย ผมจะทำขวัญนะพี่ยอด
มึง
เดี๋ยวถ้าพี่ยอดบวชผมจะไปทำขวัญให้ฟรีฟรี
จริงอะ
นะ
เอางี้ดีกว่าไอ้ทำขวัญเนี่ย กูเนี่ยพอเป็นบ้าง
เหรอ
ไอ้ทำขวัญคนเดียวเดี๋ยวนี้เชยไปแล้ว
ทำไม
งานบวชเพื่อนเนี่ยมันต้องใหญ่มันต้องทำขวัญคู่มึงเคยดูไหม ไอ้ขวัญคู่ตอนนี้ที่มันดังๆอยู่ตอนนี้มึงเคยเห็นไหม
ใครอะ
ไอ้อะไรนะโจอีบอยกับสแตมอะ โตโน่แถมด้วย
มันทำไม่เป็นนะถ้าจะเอาตอนที่คู่กันที่สะดวกก็ยอดรักกันสายัน
ยอดรักกับสายยันก็ได้
ไอ้ที่ผายตายทั้งคู่
เอา
พี่ทศพลไวยพจน์
ทศพลไวยพจน์คนละท่อน
ผมต่อพี่ยอด
สลับโยนกันมาโยนกันมาเลยเล่นเสียงนะ
โอเค แบบพรเทพกับดวงแก้ว
แบบนั้นเลย
เคยฟังพรเทพเลยเหรอ
เคย
เขาทำฝันนั่นน่ะ
ทำฝัน
ใครจะเกินเขาเลย
ทำไมเพราะเหรอ
รู้นกหูอย่างนี้อ่ะ
ว่าโถมึงดูถูกคนนี้ก็ไปทำมาเนี่ย กูไปทำกับเขามานาคร้องไห้เป็นวักเป็นเวร
อ้าวซึ้งสิ
ซึ่งเฮียอะไรแล้วเด็กกินตีนไม่เลิก สามชา
คนละท่อนนะ
คนละท่อนเลยครับ
โอเคคนละท่อน
พี่ยอด
ฮะ
พี่ยอดมา จะให้ผมขึ้นก่อนหรือพี่ยอดขึ้นก่อน
เดี๋ยวกูขึ้นก่อน
โอเค มึงจะไปไหนตี
เยี่ยว
มึงไปนั่งทับเยี่ยวเราเลย
เอาละโอเค ตั้งใจพะนะ